เป็นนางเอกซุปตาร์ที่ผ่านการทำงานและร่วมงานกับพระเอกมาแล้วมากมายสำหรับญาญ่าอุรัสยา แต่ไม่ว่าจะจับคู่กับใครสาวญาญ่าก็เคมีเข้ากับพระเอกในเรื่องแทบจะทุกคน แต่คนที่ชาวเน็ตมองว่าจับคู่กันเมื่อไหร่เคมีก็ดูเข้ากันเข้ากัน ก็เห็นจะเป็นหนุ่มหมากปริญ เรียกว่าตั้งแต่ละครเรื่องตะวันเดือดคลื่นชีวิตจนมาถึงเรื่องล่าสุดที่กำลังถ่ายทำอยู่ จนกว่าเราจะได้รักกันเคมีของหมากกับญาญ่าก็เข้ากันเข้ากันไม่มีเปลี่ยนเลยจริงๆ